สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งพามาชมที่ดินทำเลดีๆนะคะ พิกัดอยู่ตำบลศรีษะกระบืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ตรงนี้นะคะทำเลดีมากๆ เพราะว่าอยู่ใกล้ถนนเส้นองครักษ์บางน้ำเปรี้ยวนะคะ เข้ามานะคะ จากด้านซ้ายมือของเหล่งอะค่ะเข้ามาแค่ประมาณ 500 เมตรนะคะ ก็จะถึงตัวที่ดินแปลงนี้แล้ว แล้วก็ตัวที่ดินแปลงนี้นะคะ ความพิเศษก็คือสามารถยื่นกู้ธนาคารได้นะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีๆนะคะ ทางโครงการนะคะ เตรียมเอกสารยื่นให้ลูกค้าฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการยื่นให้นะคะ แล้วก็ตัวที่ดินนะคะจะเหลือกันอยู่แค่ 100 ตารางวาเหลืออยู่ 3 แปลง แล้วก็ 200 ตารางวาเหลืออยู่ 2 แปลงนะคะ ราคาขายของที่ดินแปลงเนี้ยเจ้าของตั้งไว้คือตารางวาละ 6,500 นะคะ ราคานี้นะคะรวมค่าโอนค่าภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าแปลง 100 ตารางวาก็ตกอยู่แปลงละ 650,000 บาท ถ้าแปลง 200 ตารางวาก็ตก 1,300,000 บาทนะคะ แล้วก็ตัวที่ดินแปลงนี้นะคะ จะมีความพิเศษก็คือจะอยู่ใกล้คลองเนาะ คือมันมีบางแปลงนะคะที่ติดคลอง แต่ว่าแปลงที่ติดคลองอะค่ะเราปิดการขายไปแล้ว ตอนนี้ก็จะเหลือแปลงที่อยู่ใกล้ๆคลองแล้วนะคะ เดี๋ยวตามมาชมที่ดินกับเหล่งเลยนะคะ พิกัดแปลงนี้นะคะ จะอยู่ตำบลศรีษะกระบืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ พิกัดใกล้ๆเลยนะคะ จะเป็นร้านกาแฟพุทธมณฑานะคะ จะเป็นจุดเช็คอินกลางทุ่งนานะคะ ก็จะมีร้านกาแฟนะคะ ที่ว่าคนแถวเนี้ยค่ะ ชอบไปเช็คอินกันนะคะ แล้วก็วัดระยะง่าย ๆเลยนะคะ จากตัว ตลาดของอำเภอองครักษ์นะคะ ห่างจากที่ดินแปลงเนี้ยแค่ 2 กิโลเอง Lotus องครักษ์นะคะ ห่างจากที่ดินแปลงนี้ 2 กิโลเช่นกัน แล้วก็ตัวมสว องครักษ์นะคะ ห่างจากที่ดินแปลงนี้แค่ 5 กิโลเอง เหมาะมากๆสำหรับใครที่มีลูกหลานที่เรียนอยู่มสว องครักษ์นะคะ ผู้ปกครองก็มาซื้อที่ดินแปลงนี้ปลูกบ้านนะคะ แล้วก็ให้ลูกหลานมาอยู่ที่นี่ก็ได้นะคะ ก็เหมาะ แล้วก็ตัวตลาด ต้นไม้คลอง 15 นะคะ ที่ว่ามีต้นไม้ขายเยอะๆค่ะ ห่างจากที่ดินแปลงเนี้ย6 กิโล ห่างจากศูนย์ราชการแห่งใหม่ของนครนายกนะคะ 10 กิโล ห่างจากตัวโรงเรียนนายร้อยจปร 15 กิโล แล้วก็ตัวโรงพยาบาลนครนายกนะคะ ห่างจากที่ดินแปลงเนี้ยคือ 30 กิโลนะคะ แล้วก็ตัวทางด่วนใหม่เส้นฉลองรัชนะคะ ห่างจากที่ดินแปลงเนี้ยคือ 1 กิโล ทำเลดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยค่ะที่เราขายกันคือขายตัวทำเลนะคะ เพราะว่าเดินทางสะดวกสบายนะคะ แล้วจากกรุงเทพมาค่ะ ถ้าจากตัวฟิวเจอร์พาร์คมาก็ประมาณ 50 กิโลนะคะ วิ่งมาบางทีไม่ถึง 1 ชั่วโมงก็ถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะ เหล่งจะพาดูพื้นที่โดยรวมของโครงการนี้นะคะ ด้านในเนี่ยจะมีเพื่อนบ้านเยอะเลยนะคะ จะมีรถสัญจรเยอะเลย ดูไฟฟ้านะคะ หน้าโครงการมีพร้อมเรียบร้อย ส่วนเข้ามาจากตัวถนนเส้น บางน้ำเปรี้ยวองครักษ์นะคะ เราจะเห็นรถวิ่งผ่านอยู่ตรงนั้นนะเป็นถนน4เลนนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ตลอดทางเลยนะคะ โครงการเนี้ยไม่เปลี่ยว ขนาดดูฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ มีบ้านเป็นชุมชนเยอะเลย แต่ว่าอยู่คนละฝั่งคลองนะคะ ตรงคลองด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเราอะค่ะ มันชื่อคลองซอย25นะคะ ตัวด้านคลอง จะเป็นคลองที่กว้างมากๆ กว้างประมาณ10กว่าเมตรอะค่ะ ฝั่งเราก็ยังชุมชนไม่ หนาแน่นเท่ากับฝั่งตรงข้ามค่ะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยชุมชนจะเป็นชุมชนที่หนาแน่นนะคะ อันนี้หน้าโครงการก็จะเป็นบรรยากาศทุ่งนานะคะ ก็จะมี คนทำนาข้าวกันอยู่นะคะ ด้านนู้นก็จะมีรถวิ่งเยอะมาก รถสัญจรเยอะมากๆเลย ตอนนี้นะคะเหล่งจะมาอยู่ตรงหน้าแปลงที่เราเปิดขายนะคะ เราจะเริ่มจากแปลงที่100ตารางวาก่อนนะคะ100ตารางวาตอนเนี้ยจะเหลืออยู่3แปลงนะคะ จะเหลือแปลงที่5ที่6ที่7เรามายืนอยู่หน้าแปลงที่5นะคะ ตัวหน้าแปลงที่5เนี่ยค่ะ หน้ากว้าง22เมตรนะคะ ด้านนี้หน้ากว้าง22เมตรนะคะ แนวยาวนะคะ แนวยาว แนวลึกด้านเนี้ย18เมตรนะคะ ขนาดพื้นที่ก็คือ100ตารางวา ตัวหลังแปลงที่5ค่ะ จะติดบ่อน้ำนะคะ ก็จะได้ไอเย็นจากบ่อน้ำเลย แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเสาไฟฟ้าเนาะ ก็มีเสาไฟฟ้าสามารถต่อเอามาใช้งานได้เลย ส่วนถนนนะคะ ถนนหน้าแปลงของเรานะคะ โครงการของเรา เว้นถนนสาธารณะไว้ให้7เมตรเลยนะคะ กว้างมากๆเลยเนาะ ตอนนี้นะถนนเราโรยหินคลุกไว้นะคะ ค่อนข้างแน่นมากๆเลย ที่ดินแปลงนี้ถมไว้นานแล้วนะคะ ประมาณ1ปีละ ลูกค้าสามารถมาปลูกบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็เหล่งจะพาไปดูแปลงที่6นะคะ ตัวแปลงที่6ตามเลยมา แปลงที่6ก็จะเป็น100ตารางวาเหมือนกันนะคะ นี่คือแปลงที่5 22เมตร ตอนนี้นะคะมาอยู่หน้าแปลงที่6นะคะ แปลงที่6ก็หน้ากว้าง 22 เมตร แนวยาว 18 เมตร เช่นกันนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็ติดบ่อน้ำเหมือนกับแปลงที่5เลยนะคะ ตัวนี้ ลูกค้าจะซื้อเป็น2แปลงก็ได้นะคะ เพราะว่าเราขายเป็นราคาต่อตารางวาเนาะ ตารางวาละ 6,500 บาท 100 ตารางวาก็คือ 650,000 นะคะ ถ้าเป็นเงินสดนะคะ จะฟรี ค่าธรรมเนียมทุกอย่างเลยนะคะ ค่าโอนค่าภาษีเนี่ยเจ้าของฟรีให้หมด แล้วก็โฉนดพร้อมโอนเลยนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้ายื่นกู้แบงก์อะค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะ ที่ดินทุกแปลงนะคะ เจ้าของนะคะจะดำเนินการเรื่องการยื่นกู้แบงก์ให้ฟรีนะคะ จะเตรียมเอกสารให้นะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีๆ ที่อยากจะกู้แบงก์นะคะ เจ้าของก็อำนวยความสะดวกให้เนาะเดี๋ยวเหลืออีกแปลงนึงเป็นแปลงที่ 7 เนาะ ตามหนึ่งมาค่ะ แปลงที่ 7 เนี่ยด้านหลังจะไม่มีบ่อน้ำนะคะ จะติดบ่อน้ำแค่แปลงที่ 5 กับแปลงที่ 6 ตัวแปลงที่ 7 จะเริ่มด้านนี้นะคะ ทุกแปลงเนี่ยมันมีหมุดไว้เรียบร้อยละ อันนี้แปลงที่ 7 แปลงที่ 7 ก็หน้ากว้าง 22 เมตรเหมือนกัน 22 เมตรนะคะ แนวยาวก็ 18 เมตรเช่นกันนะคะ ตัวนี้ ที่ดินลักษณะเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่า ให้ลูกค้ามาเลือกว่าลูกค้าชอบมุมตรงไหน location แบบไหน แปลงที่ 7 ก็จะใกล้คลองมากกว่าแปลงอื่นๆเนาะ แปลงอื่นๆเนี่ยมันจะใกล้บ่อ แต่แปลงที่ 7อ่ะจะใกล้คลอง แต่ว่ามันไม่ได้ติดคลองนะคะ ราคาเท่ากัน 6,500 เท่ากันนะคะ ตอนนี้มาอยู่ฝั่ง 200 ตารางวานะคะ 200 ตารางวาจะมีเหลือด้วยกันอยู่ 2 แปลง คือแปลงที่ 11 และแปลงที่ 10 นะคะ ตอนนี้เหล่งมาอยู่ที่หน้าแปลงที่ 11 นะคะ อันนี้เริ่มต้นจากหมุดด้านนี้นะคะ ด้านนี้หมุดที่แปลงที่ 11 แล้วก็ไปจนถึงหมุดสีแดงๆฝั่งนู้นเลย หน้ากว้างของที่ดินแปลงที่ 11อะค่ะ หน้ากว้าง 44 เมตรนะคะ แนวยาวหรือแนวลึกนะคะ 18 เมตรนะคะ จะได้พื้นที่คือ 200 ตารางวา ราคาของตัว 200 ตารางวาค่ะ ยกแปลง 1,300,000 บาทนะคะ ราคาเท่ากันเลย ถ้าคิดเป็นต่อตารางวาก็คือ 6,500 เหมือนกันนะคะ อันนี้เหล่งให้มาให้ดูว่าตัวลักษณะที่ดินเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ที่ดินถมไว้แล้วนาน ถ้าลูกค้าจะถมเพิ่มอีกนิดหน่อยก็ได้นะคะ ประมาณสัก15 เซนนะคะ เพื่อให้มันเท่ากับถนนนะคะ ที่ดินมันต่ำกว่าถนนประมาณสัก 15 เซนนะคะ อันนี้แล้วก็เหลืออีกแปลงหนึ่งคือแปลงที่ 10 นะคะ ขนาดเท่ากันเลยนะคะ คือ 200 ตารางวาเหมือนกัน 200 ตารางวาเนี่ยก็เหมาะมากๆเลย ปลูกบ้านได้ 1 หลังนะคะ แล้วก็ทำสวนอีกนิดหน่อยนะคะ ดูแลไม่เยอะ ส่วน100 ตารางวาก็เหมาะสำหรับปลูกบ้าน แล้วก็อาจจะแต่งสวนได้นิดหน่อยนะคะ นี่พาไปดูแปลงที่ 10 ค่ะ อันนี้จะเป็นแปลงที่ 10 นะคะ แปลงที่ 10 นี่ก็จะอยู่ใกล้เสาไฟฟ้าเนาะ หน้ากว้าง 44 เมตรเหมือนกัน แนวยาว 18 เมตร พื้นที่ 200 ตารางวา เช่นกันนะคะ ตัวแปลงที่ 10 เนี่ย จะที่ดินต่ำกว่าถนนประมาณ 20 เซนนะคะ มันจะต่ำกว่าแปลงที่ 11 หน่อยนะคะ ตัวนี้ลูกค้ามาปรับมาเพิ่มมาถมอะไรได้เลยนะคะ แต่ว่าตัวแปลงที่ 10อะค่ะ มันจะข้อดีก็คือมันจะใกล้คลองมากกว่านะคะ ตัวแปลงที่ 11 เนี่ยมันจะใกล้กับถนนเส้นหลักของเรา เส้นหลักที่เข้ามายังตัวหน้าโครงการนะคะ ส่วนมันจะมีแปลงที่ติดคลองค่ะ แปลงนั้นคือปิดการขายไปแล้ว เดี๋ยวเหล่งจะพาไปดูคลองนะคะ แล้วก็พาไปดูเพื่อนบ้านเนาะว่าตรงเนี้ยมีเพื่อนบ้านไหมนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งมาอยู่ด้านหลังโครงการนะคะ อย่างที่เหล่งบอกคือด้านหลังโครงการจะเป็นคลองเนาะ ตัวด้านนี้จะเป็นคลอง ฝั่งตรงข้ามก็จะมีเพื่อนบ้านเยอะเลยนะคะ นี่จะเป็นคลองนะคะ คลองกว้างมากๆเลย กว้างประมาณสัก10 กว่าเมตรได้อะค่ะ ฝั่งนู้นก็จะมีถนนวิ่งเนาะ เจริญอยู่ค่ะ เพราะว่าที่ดินตรงนี้ค่ะ มันจะเดินทางสะดวก ถ้าลูกค้าจะไปตลาด ไปตลาดองครักษ์ไป Lotus องครักษ์นะคะ ห่างจากที่ดินแปลงนี้แค่ 2 กิโลเอง แล้วก็อยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วน ก็คือทางด่วนเส้นฉลองรัชอะค่ะ ห่างจากที่ดินแปลงนี้แค่ 1 กิโลนะคะ แล้วก็ห่างจากถนนเส้นบางน้ำเปรี้ยวองครักษ์อะค่ะ เข้ามายังที่ดินแปลงนี้แค่ 500 เมตรเองนะคะ ทำเลดีมากๆ ถ้าลูกค้าจะแบบว่ามาซื้อมาปลูกบ้าน ทำบ้านตากอากาศ พักผ่อน ยามเกษียณเนี่ย ที่ดินแปลงเนี้ยมันก็เหมาะมากๆเลย เพราะว่าเดินทางจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอะค่ะ ประมาณ 55 กิโลนะคะ ถึงที่ดินแปลงเนี้ย ลูกค้าวิ่งไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ 0915466541 หรือจะ add ไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ